สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการครบเครื่องเรื่องสวย by ดินสปาค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเป็นประจำเลยนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่าคะถ้าคิดถึงนะคะ1ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะขยับมาทางหน้าจอเลยทีเดียวนะคะ สาระความรู้นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมแล้วอย่างแน่นอนเลยทีเดียวกับหญิงอภิสราค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับดิฉันแจ๊สสรวีค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นคนต้องถ่วงหูนิดนึงอะนะคะเพราะหูแน่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าเรียกได้ว่าสายกระหน่ำมากตอนนี้สายเข้าสู่บริษัทของเราเนี่ยกระหน่ำกับโปรโมชั่นรายวันที่พุ่ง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 จนต้องหาอะไรมาถ่วงไว้คุณผู้ชมค่ะไม่งั้นดิฉันคงจะหูอื้อตาลายกันเลยทีเดียวเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลยค่ะงั้นต้องต้อนรับเธอเลยดีกว่านะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณแพรว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ
ะเจ้าข
ค่ะ
้ย
องเพลงสวยให้รู้สึกที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปแล้วเมื่อสักครู่
โอ้ย ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรง
นี้
ค่ะ
เอ๊ะเพลงนี้ดิฉันจะรู้สึกตัวดีมากเลยเรื่องนี้เพราะเมื่อก่อนโอ้โหถูกทิ้งเหมือนหมา
อืม อืม
อืม
ถูกทิ้ง
ไว้เหรอ
ทำไมหมาหันมาทางนี้ล่ะคะ
เหมือนหมา
หนูก็แบบว่า หนูว่าเอ๊ะมันพุ่งไปเลยอ่ะไปแล้ว
เพราะว่าอะไรเป็นอย่างนี้โอ้โหพูดอะไรก็ผิดไปหมด
เดี๋ยวมาทางนี้นะ เออเข้าใจนะ
พูดอะไรก็ไม่ถูกหูไปหมด
แค่หายใจ ก็ผิดแล้วอ่ะตอน
อืม
สมัยเป็นอย่างนี้หายใจก็ผิดแล้ว
ใช่ไหม พูดอะไรรู้สึกไม่เข้าหูเขาเลย
ค่ะ
ค่ะ
เสียงเรานี่เบาไม่มีใครได้ยินเลยนะ พอเป็นอย่างนี้นะใครก็ได้ยินเพราะเสียงดังขึ้น
นะ
มั่นใจขึ้นไง
กล้าขึ้นมั่น
ค่ะ
มั่นใจขึ้นสภาพอย่างนี้กล้าไปเสียงดังตรงไหนเวลาเขาจะบอกอีปวกเงียบไปเลย
ขึ้นค่ะ
อีปวก
<laughs> เจ็บนะ
อีขี้เหร่เงียบไปเลย
เออเอาเวลาที่จะมาว่าฉันเนี่ย
เจ็บนะ
ไปดูแลตัวเองก่อนดีกว่าไหม
ด็อกเตอร์แล้วนั่งเคี้ยวอาหารอยู่ขำซะอาหารติดคอเลยนะ
เออ
ไม่ไงก็แบบเขาก็ต้องว่านะว่าแบบว่าเอ้ยก่อนจะว่าใครช่วยไปแบบว่าไปรีหน้าใหม่ก่อน
ค่ะ หลีตัวเองก่อน
เออไปดูใหม่ก่อนนะไปก่อน
อืม
บางมาแบบว่าพูดเงียบๆเองนะแพรว่าอย่างนี้ดีไหมคะ
นะแล้วเดี๋ยวค่อยมานะ
เออเออ
ไม่ต้องมาสะเอะเลย
อุ้ยตาย
โอ้ดูสิแต่ละคำนะแต่ละคำนะ
อืม อืม
คือไม่สวยผิดเสมอ
เจ็บปวดรวด
มันเจ็บ
นะ
ร้าว
แป๊บเจ็บแป๊บเข้ากลางใจเลยนะ
ไม่สวยนี่ผิดตลอด
ผิดไม่สวยผิดตลอดเหมือนเพลงใครอ่ะ
แล้วพอสวยล่ะ
ค่ะเพลงของใครก็ไม่รู้นั่งอยู่แถวๆเนี้ย
ไม่ใช่เขาบอกว่ามีเพลงของใครคนสวยผิดตลอดอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ไอ้คนไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยเออทำอะไรก็ผิดเออ
ทำอะไรก็ผิด คนไม่สวยทำอะไรก็ผิดอันนี้เป็นเรื่องจริงคนไม่สวยทำอะไรก็ผิดนะสังเกตไหม
ค่ะ
ลองดูสมมติว่าบ้านไหนเนี่ยคือคนโบราณถ้าคนจีนโบราณเขาจะมีภรรยาอยู่ที่บ้านหลายคน
ค่ะ จ้ะ
นะคะถ้าคนไม่สวยเนี่ยมักพูดอะไร คนก็จะขัดไปหมด
ไม่มีปากมีเสียง
คือสามีจะไม่ว่าเจ้าสัวจะไม่ว่าคนโบราณจะคือคนจีนโบราณก็จะมีภรรยาหลายคนมี
อืม คุณนายที่หนึ่งสอง
คุณนายที่หนึ่ง สองสามสี่คนนายที่สามก็มาไล่หลังจ้าเห็นไหมเขาจะมีสี่คนพอคนสวยเห็นไหมคนเล็ก
ตายเลย
คือเรามองว่าเอาเป็นคนสวยแล้วกันเรามองว่าคนเล็กเป็นคนสวยพูดอะไรก็เข้าหูไปหมดนะคะหรือว่าคนที่สามคนไหนที่สามก็สวยอยู่เห็นไหมพูดอะไรเขาก็รัก
จ้ะ อืม เพราะสาวสดใหม่
นะคะสาวสดใหม่นะคะทำอะไรก็รู้สึกว่าถูกหูถูกตาเข้าหูเข้าตาไปหมด
อืม อืม อืม
ต้องตาต้องใจไปหมดเลย
แล้วหลาย
ดู
ทีเดียว
คนจะบอกว่าทำไงทำไงแก่ปูนนี้แล้ว40 40 50แล้วจะทำให้สาวสดใหม่ได้ไหมได้
ง่ายง่าย
คุณนายที่หนึ่งนะเดี๋ยวย้อนกลับไปคุณนายที่
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
หนึ่งเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโหเท่าไหร่แทนที่
อืม จ้ะ
จะรักหรือให้เกียรติมากคุณนายที่หนึ่งพออ้าปากลึกเงียบไปเลย
อืม เอา
พูดอะไรไม่ได้เลยเพราะแก่แล้วไง
ใช่
เนี่ย
กำลัง
ขี้เหร่แล้วไง
จะอ้าปากยังไม่ทันจะเอ่ยอะไรออกมาเลย
เขาไล่เลยเขาบอกให้เข้าไปหลังบ้าน
รีบๆไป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 อย่ามาให้พ้องหูพ้องตารีบๆไป
รีบไปกินไฮสลิมไปซื้อไปกินไฮสลิม
สวยก่อนแล้วค่อยมาพูด
รีบไปใช้คู่เทพก่อนไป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 ให้สัวก่อนให้สัวก่อนแล้วค่อยมา
เออ เออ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 
อะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ถ้าใครดูอยู่นะคะที่มีสภาพแบบนี้
ค่ะ
ก็ต้องรีบไหมคะหรือรอไปก่อน
รีบค่ะ ไม่รอเป็นหนูหนูจะไม่รอให้เขาไล่หนูก่อน
อ๋อ จ้ะ
แล้วเป็นยังไงรู้ป่ะคนที่มาก่อนเนี่ยมักจะตะหนีถี่เหนียว
ค่ะ
อืม
ไม่กล้าใช้เก็บเงินเอาไว้ให้ลูกนะเก็บเสร็จทีนี้คนมาทีหลังเขาใช้เขาสวยสามีก็ให้เงินก้อนโตไง
ค่ะค่ะ อืม
อืม
อันนี้เขาก็ไม่ให้ไง
อืม
ก็เก็บไปเองสิมีแล้วเก็บไปเลยนะปล่อยมันขี้เหร่อยู่อย่างนั้น
โอ้ อืม
ค่ะ
น่าเอ็นดูนะ
อะนะอันนี้เขาสวยไงเขาสวยเขาพูดอะไรเขาก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
อันนี้คือไม่ได้เชียร์ให้ไปเป็นเมียน้อยใครหรืออะไรไม่ใช่นะเราเล่าเอาละครมาเล่านะคะ
เออ
เอาละครมาเล่า
ละครก็ทำมาจากชีวิตจริงเท่านั้นแหละ
ใช
จ้ะ
น่าจะมีห่ลายๆบ้านที่เป็นแบบนี้เนาะคิด
ค่ะถูก
อือฮึ
ว่านะ
ต้องถูกต้อง
แต่จะมีผลิตภัณฑ์อะไรล่ะน้องแจ๊คค่ะที่จะสามารถกระชากนะคะวัยของเราความสาวความสดความเด็กความโดดความเด้งเนี่ยให้มันอยู่เราได้นาน
อืม
ถ้าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ว่าอยู่ในนี้โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สามเซียนของเราหรือบางคนสามเซียนอะไร
ถูก
อะไรสามเซียน
คะ อะไรคือสามเซียนงง
มาจากเง็กเซียนฮ่องเต้เหรอ
ค่ะ
อ๋อหรืออะไรรูปปั้นหรือเปล่า
เออ
หรืออะไร
อะไรสามเซียนรูปปั้นหรือเปล่า
สามเซียนสามเซียนหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดิฉันขยับเก้าอี้คุณผู้ชมจะรู้แล้ว
ขยับให้ใครคะ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เขาอิ่มท้องมาแล้วเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
เราจะ พูดถึงผลิตภัณฑ์นี่ที่สามารถตอบโจทย์นะคะ
น้องหญิงก่อนจะไปพูดพี่แพรวขอต้อนรับดร.เจษฎาก่อนค่ะ
ต้อนรับค่ะ
ขอต้อนรับดร.เจษฎาค่ะ
ดร. มิสเตอร์หน้าเด็กของเรา
ดร. หน้าเด็กสวัสดีค่ะ
นี่คือจะแกล้งให้ด็อกเตอร์เดินเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็ต้อนรับแบบซุปตาไงฮะ
เออ
เพราะว่าหนูหยิบผลิตภัณฑ์อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่า
ค่ะ อืม
ดร.
ท่านต้องเข้ามาให้เรื่องวิชาการโดยด่วน
คะ เตรียมตัวแล้วนะคะ
ต้องพูดแล้ว
ต้องเข้ามาพูดเกี่ยวกับสามเซียนนี่หน่อยว่าทำไมเนี่ยพิธีกรชายของเราเขาตั้งชื่อให้ว่าสามเซียน
ต้องพูดแล้ว ปก ติดร.มาไม่เป็นแบบนี้วันนี้มาปากบันเลยนะ
คึกคักเลยเหรอครับ
ดร.บอกแซวผมอย่างนี้
แซวผมอย่างนี้ตีกันดีกว่า
น้องเตอร์เขาต้องเติมพลังก่อน
นะคะ
เติมพลังมาแล้ว
มาแล้วนะคะ
เพราะว่าดร.เมื่อเช้าตื่นแต่เช้า เวลาคนตื่นเช้าจะหิวไวเพราะว่าเวลาไงฮะสมมติว่าพอตื่นตี 5ใช่ไหมฮะเวลามันก็จะ
จ้ะ
เหมือน
แล้ว
ใช
กับเวลาใช้
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ทานเก่งนะด็อกเตอร์จะแบบทำงานอ่ะด็อกเตอร์ก็จะชอบกินขนมกินนู่นกินนี่กินอะไร
่ ใช่
ดรชอบทาน
ตลอดจะกิน
ชอบกินขนม
ขนมชอบทานขนมนะคะเพราะว่าเขาชีวิตดรเมื่อเช้าก็คุยกันว่า
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะหิว
ว่า
ดรไม่เคยมีเรื่องทุกข์ไม่เคยมีเรื่องเครียด
อืม จ้ะ
โอ้ดีเนาะ
เพราะดรเป็นคนไม่ยึดติด
อืม
เป็นคนไม่ยึดติดอะไรยังไงมาก็มาไปก็ไปได้ก็เอาไม่ได้ช่างมัน
อืม
ดรก็เป็นคนไม่ยึดติดอะไรก็ได้และที่สำคัญเป็นคน
อืม
sincere ด้วยมามาฮูฮูอะไรก็ได้
อะไรคือ
อืม
ชีวิตเขาก็เลยแบบมามาคือ
มามาโฮโฮคะ
มาม่าฮูฮู
ง่ายๆหยวนหยวนไงภาษาจีนอ๋อพอบอกหยวนหยวนรู้หรือเป็นอมวยเหรอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ่ะ
เรื่องหมวยมาเลยเหรอ
ไม่ถ้าหยวนหยวนแล้วรู้เพราะมันเป็นคำที่มัน basic แบบได้ยินบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่มามา
อ๋อ
เข้า
มามาฮูฮู
ฮูฮูไม่เคยได้ยิน
ใจง่าย
มาฮูฮูเป็นภาษาจีน
เลย
มามา
กลางมามาฮูฮูนะครับ
อ๋อ
เรามาพูดถึงสามเซียนที่เขากล่าวขวัญถึงนะครับเป็นครีมระดับโลกเลยนะครับถ้าใครไม่ใช้เสียดายผมก็พูดแรงไม่ได้เสียชาติเกิดพูดได้ไหมเนี่ย
ถูก
ได
เพราะว่าเวลาใช้ไปปั๊บจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนะในครั้งแรกเลยที่ใช้นะครับ
้
เรามาพูดถึงตัวไหน
วันนี้จะพูดถึงเซียนตัวไหนก่อนดี
เราเอาความเด็กมา
ด็อกเตอร์คะก่อนจะเข้าไปถึงเรื่องเซียนเนี่ยนะคะขอนิดนึงอันเนี้ยประสบการณ์ตรงอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ว่า
จ้ะ
เจอคนเยอะมากเป็นคนที่เจอคนเยอะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพอบางทีเขาพูดเรื่องผิวพรรณเขาบอกเออพี่ใช้ของแพรวดีเขาบอกทำไมน้องแพรวผิวดีพี่ใช้ตัวนี้ตัวนี้บางทีอาจจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านด้วยอะไรอย่างนี้บางทีเขายึดติดกับครีมที่เขาเคยใช้มา
อืม จ้ะ อืมจริง
เป็นสิบสิบปี
ถูก
พี่ใช้ยี่ห้อนี้มา10 กว่าปีโอ้โหมีหน้าหนังหน้าพี่นะ
ถูกต้อง จริงนะ
ทำไมครับ
คางคกเรียกแม่
คือก็ แก่อย่างนั้นอะพี่หน้าเด็กไหมเออให้ทายอายุโอ้โหเราต้องแบบ
อืม
ต้องมูสาเลยนะ
ถ้าไปทายตามความจริงต้องบอกว่านี่เลยนะต้องอย่างนี้เลย
อุบอิบเลยนะอุบอิบเลยนะ
ต้องอีฟไว้
ต้องอุบอิบเลยนะ
อืม
เออจะบอกว่า50ก็พี่40ต้นๆได้ไหมคะ
อืม
คือต้องแบบอย่างเงี้ย
อืม
หุยแม่นนะทายเก่ง
อู้ตาย
อุ้ย
ต้องลบไปให้10 ปี
อู้ตาย
คือหลอกลวงเขาใช่ไหมนะพูดดีต้อง
ไม่เพราะว่าอะไรพูด
<laughs>
โกหก
ความจริงคนเรามันจะเป็นอย่างนี้
พูดจริงเดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวตายตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวโดนฟาด
เดี๋ยวตาย
เออแล้วก็ประเภทอย่างนี้ไม่ค่อยรับความจริง
ค่ะ
ใช
เออจริงจริงจ่ริงจริง
ด้วยนะ แล้วก็บอกเออพี่มีครีมอยู่แล้วพี่ใช้มาตั้งนานอุ้ยพี่สั่งมาจากฝรั่งเศสครีมตัวนี้โอ้โหหน้าพี่ไม่เหมาะกับขับสปอร์ตเลย
ภูมิใจมาก เออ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 
อืม
หน้าพี่ไม่เหมาะกับไอ้ออดี้10 ล้านที่ขับมาเลย
เออเออเออ
อืม
เออพี่ขับวีออสหรูสุดแล้วเนี่ยหน้าอย่างพี่อ่ะ
อ่ะ ใช่ไงบางคนแบบว่า
เออจริง
ค่ะ
offer เยอะไง
ค่ะ
รถคันละแบบ10-20 ล้านแต่สภาพหนังหน้าและผิวหน้ามันไม่เอื้อนะ
เอ อ เอเซสซอรี่แพงหมดแต่ตัว
ไม่ได้นะ
ๆแต่
เองไม่มีราคาเลย
ไม่เอานะเออ
น้องแชร์น้องหญิงดรคะแต่ก็ยังไปยึดติดที่บอกว่าครีมที่ใช้อยู่นึกว่าดีแล้ว
ว่า
ดีเออ
ผี ที่บ้านคงบอก
ไม่หรอก
ใช่บางคนล่าสุดแบบหนูไปเจอคนคนหนึ่งแบบว่าเขาก็นั่งคุย
หรือว่าไม่เคยคบคนจริงใจเลย
โอ้
เอออาจจะเป็นอันเนี้ยประเด็นหลังใช่แหละ
เจอแต่คนหลอกลวงนะ
ไม่เคยคบคนจริงใจเลยหรือเปล่า
เราอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้แม่แล้วพอเขาบอกว่าเนี่ยเขาเพิ่งไปถอย counter brand มาไอ้เซ็ตแสนกว่าบาทอ่ะ
อื
อื
อ่าฮะ
ไอ้
ม
ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา
ม อื
อ๋อแสนกว่าบาทที่บอกว่า
ภูมิใจ
นี่แสนกว่านี่ใช้ยังอ่ะหญิงก็ดู
นี่ใช้ แล้ว
อ่าฮะ
หญิงก็ปากเร็วนะหญิงถามนี่ใช้ยังอ่ะเพิ่งซื้อเหรอบอกแกฉันใช้ไม่ได้อาทิตย์นึงแล้วหน้าเป็นไงหน้า
แล้ว
เออ
ดีขึ้นไหมหญิงก็อ๋อเออโอเคเดี๋ยวว่าฉันเอาสเต็มเซลล์ฉันมาให้ใช้
เสียดายตังค์ เออ
อ่าฮะ
จริงๆหญิงพูดอย่างนี้จริงๆบอกเดี๋ยวฉันจะเอาสเต็มเซลล์กับเดอะควีนมาให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ฉันทำรายการแล้วเดี๋ยวมาดู
ยิง นี่
อ่าฮะ
หญิงพูดอย่างนี้จริงๆบอกแกฉันเสียดายแท้แกเพิ่งไปฉันเพิ่งไปถอยมาแสนกว่าบาทเซ็ตนั้นน่ะไอ้นำบนเคาน์เตอร์แบรนด์บอกอ๋อเหรอเออเดี๋ยวฉันจะเอาของฉันใช้แล้วช่วยบอกด้วยนะว่าเป็นยังไง
อืม
นี่
อ่าฮะต้องบอกด้วย
แสนกว่าได้ของเราไปเยอะเลยนะ
โอ้ได้เยอะมาก
เออ แสนนึงอะเนาะ
ตั้งร้านได้เลยอ่ะ
อืม
แสนนึงเสียดายอะแบบไปเห็น
ลงทุนทำธุรกิจได้เลยอ่ะ
ตั้งร้านได้เลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่อ่ะทีนี้เราย้อนกลับมาอยากเด็กอยากเด็กต้องตัวไหนน้องหญิง
ใช่ใช่
อยากเด็กต้องตัวนี้ไอ้แม่เขาเอง
เด็กตัวนี้ต้องทำอย่างนี้เหรอ
ต้องอะไรอย่างเงี้ยน้องหญิงถือด็
เฮ้ย
ค่ะ
อกเตอร์หน่อย
มา
ตัวนี้นะครับเราจะเด็กไม่ได้เลยถ้าไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งปกติสมัยโบราณเลยนมนานกาเลยคนเราก็จะดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
จ้า
ดูแลตัวเองอยู่แล้วเขาก็ยังพอช่วยได้บ้างเพราะว่ามลพิษสารเคมีก็ยังไม่เยอะแสงแดดก็ไม่ได้แรงเท่าปัจจุบัน
อืม อืม อืม
แต่ปัจจุบันดูแลเท่าเดิมเนี่ย
ค่ะ
แย่เลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะสังเกตดูความร้อนเนี่ยแสงแดดร้อนขึ้นทุกวันไหม
มาก
ทุกปีทุกปีแดดสมัยก่อนยังไม่เผาไม่เลีย
มาก
อืม
เดี๋ยวนี้ทำไมไปโดนแดดทำไมมันแบบร้อนเหมือนไฟบรรลัยกันจริงๆนะเพราะว่าเขาเรียกโอโซนบนโลกเนี่ยมันก็เรียกว่าบางลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแสงแดดมันกระทบผิวเรามันถึงเป็นหนักนะ
จริงนะจริงนะ อืม ค่ะ
บรรยากาศโลกสารพิษนะสมัยก่อนก็พ่นมันน้อยๆเดี๋ยวนี้นะท่อไอเสียพ่นออกมาทีโอ้โหรถเยอะไหม
เยอะม
เยอะ
ไม่มีที่จะ
าก
ถนนไม่มีที่วิ่งอยู่แล้วอะทุกวันนี้
อือหือ
คือถ้า
พ่นเงินไปพ่นเงินมา
ค่ะ
ทำไมผิวเราไม่เสียได้ไงอะแล้ว
อืม
นี่เขาคืนแค่แสนเดียวนะลองเขาคืน150,000เลย
คืนอะไร
โอ้โห
สงสัยต้องซ้อนกัน
เออใช่
รถต้องวิ่งซ้อนกัน
อืม
ค่ะ
ขึ้นมา400,000นะยัง
ไม่ใช่เขาคืน
ขึ้นเงิน
แสนคืนแสน
คืน
คืนแบบ
อ๋อเห
หนึ่ง
รถงาน
รถคัน
รอ
รถคัน
แรกไง
รถคันแรกของรถคันแรกก็
แรก
ใครที่ยังไม่เคยซื้อก็ตอนนี้ก็เลยซื้อทุกคนเลยเพราะ
รัฐบาลคืน
อืม
เขาคืนแสนหนึ่ง
มีรถขับแต่
ไม่มี
100,000
ว่าหน้าเยินอยู่
ถนนไม่มีที่วิ่งแล้วนะ
ไม่
ก็ไม่ไหวนะ
ยนนะโอ้แล้วพอเกิดอะไรขึ้นนะพอเห็นไหมมลภาวะพอที่พูดแสงแดดก็แรงขึ้นมลภาวะก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยและที่ไหนครีมธรรมดาไม่ใช่ครีมเทพจะเอาอยู่
เออ
ถูก
ครีมธรรมดาไก่กาวิญญาณสารสกัดแหละ
ค่ะ
จะทำไงประแปลงร่างให้เราเด็กเนี่ยไม่มีทางเพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่ต้องมี
ค่ะ
ตัวช่วยระดับนี้นะถ้าเป็นเปรียบเสมือนซุปเปอร์แมนบินมาเลยเขาบินมาเขาบอกว่าสเต็มเซลล์จ๋ามาหน่อยมาเอาความเสียเอาสิ่งที่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วจะแย่จนจะบรมจะแย่อยู่แล้วมาซ่อมเขาหน่อย
อืม จ้ะ อืม อืม
เซลล์ที่เขาเสื่อมลงมาปลุกให้เขามีชีวิตชีวาหน่อยไม่ใช่ให้ล้มหายตายจากแก่ไปตามวัยอย่างเงี้ยไม่ได้ละ
อืม
หนู
โอ้
จะขอจากโดเรมอนไงเพราะว่า
อืม
โดเรมอนจ๋า
ต้องโดเรมอนโดเรมอนเขาจะหยิบออกมาเลย
หยิบออกมา
อืม
เพราะซูเปอร์แมนเสกไม่ได้แต่ว่าโดเรมอนมีกระเป๋าวิเศษควักมาได้เลยโดเรมอนฉัน
ซุปเปอร์แมนโดเรมอนเสกวา
อ่าฮะ
อยากได้สเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในโลกก็เอาสเต็มเซลล์คุณแพรไปสิ
นี่
เออ
ว่ามันดีที่สุดในโลกจริงๆใช้แล้วก็หน้าเด็ก
ค่ะ
เขาจะเด็กยังไงตัวนี้เลยมีสเต็มเซลล์ตัวที่เด็ดที่สุด
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งรวบรวมด้วยกรดอะมิโนนะสำคัญถึง2ชนิดเขาเรียกตัวแรกก็คือ
นั่นก็คือ
อะซิทิลนะครับไทโรซีนกับอะซิทิล
ชอบเสียงหัวเราะของคุณแพรวมากๆค่ะ
โพลีน หัวเราะไหม
จริงเหรอ
หัวเราะไหม
หัวเราะเนี่ย
โอ้ยตอนนี้หัวเราะไม่ได้
<laughs>
อาซิติลก่อน
เดี๋ยวต้องรอ อันซิติ้ว
อ่า safety ก่อน
อะซิทิลไทโรซีนกับโพลีนสองตัวนี้ทำงานยังไงเขาก็ไปเหมือนกับถนนที่คุกคุขะต่างๆเจ้า
บรมติ้ว
จ้ะ
ตัวอะมิโนสำคัญตัวนี้ก็มาทำปุผะซ่อมเลยบอกว่าตรงไหนเสื่อมซ่อมตรงนั้นแล้วเขาจะไม่ดีไงพอเขาซ่อมเสร็จปั๊บอ้าวแข็งแกร่งสวยเหมือนเดิมเหมือนเอา
อืม เหมือนกรมทางหลวงเลยนะ
ครับกบทางหลวงเลยปูนมาหินมาดินมาผิวเราเหมือนกันเขาก็ไปปูผ่ามา
อ่า อืม
อืม
เสร็จปั๊บผิวเราก็เด้งกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
จากที่แก่ๆเหี่ยวๆอยู่เอ๊ะทำไมผิวเราเด็กอ้าวเรามีตัวสเต็มเซลล์ที่ไปเซลล์ซ่อมเซลล์สองตัวนี้ก็แปลว่าซ่อมไปถึงระดับลึกลงไปเลย
อืม ค่ะ
ก็คือลงไปถึงชั้นใต้ผิวแล้วคือสเต็มเซลล์ทั่วไปเนี่ยนะคะที่แบบเขาใช้กันนะคะคุณผู้
ชั้นใต้ชั้นผิวเลย
ค่ะ
ชมค่ะนอกจากค่ะเดิมที่เรารู้กันแบบว่าโอ๊ยฉันเพิ่งไปฉีดสเต็มเซลล์มาสเต็มเซลล์เนี่ยแอปเปิลอยากจะบอกว่าคือแอปเปิลนี่มันก็
อืม
plain ๆแล้วคือหาซื้อแถวไหนก็มาฉีดก็ได้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนยังได้นะ10-20 ปีได้อยู่นะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ยังได้ แต่คือตอนนี้มันคือต้องสกัดมาจาก grape seed แล้วเดี๋ยวนี้คือ่ตอนนี้อีกล่าสุดนี้อีกก็คืออาร์แกน
นี อาแกนมาแล้ว
ซึ่งของเรามาบางคนอาร์แกนอะไรเหรอ
อะไร
งง
อะไรเหรอนะบางคนยังต้องไป search อินเทอร์เน็ตอาร์แกนคืออะไรนะคะแต่ของเราเนี่ยนำเข้ามาแล้วนี่อยู่ในขั้นตอนการบรรจุแล้ว
นี่ มาแล้ว นะ
คือสเต็มเซลล์ของเราตัวนี้นี่ว่าใช้แล้วหน้าเด็กแล้วใช่ไหมคะน้องแจมันลงไปฟื้นฟูซ่อมแซมกับซ่อมเซลล์ไปกระชากเซลล์ที่มันแบบกำลังแบบตายแล้วจะเหี่ยวแล้วแบบ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้หน้ามันฟื้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ปลุกชีวิตใหม่เลย
ลุกเข้ามาจริงๆนะครับมีรายงานแล้วก็มีงานวิจัยนะครับบอกว่าสเต็มเซลล์เมื่อคุณใช้ภายใน2สัปดาห์นะครับเซลล์ที่คุณเสื่อมจากการที่คุณโดนแสงแดดมลพิษต่างๆนะเซลล์จะปลุกขึ้นมาได้
ค่ะ
80% เลยทีเดียว
เลิศ
80% เลยนะ
อนุมูลอิสระที่เขาบอกว่าทำลายผิวเนี่ยนะครับก็คือออกซิเจนในร่างกายออกซิเจนเนี่ยคือเรารับอะดีนะ
ของเสียอ่ะ
อืม
เรารับแต่ออกซิเจนเป็นพิษเยอะพอออกซิเจนเป็นพิษเรารับมาเนี่ยเขาก็ทำลายล้างผิวเราเนี่ยตัวนี้นะครับซ่อมเซลล์แล้วนะครับจากแสงแดดได้
อืม อืม
80% แล้วต่อต้านอนุมูลอิสระได้ถึง 60% เมื่อใช้ต่อเนื่อง 2 สัปดาห์นี่รายงานมาเลยนะครับ
โอ้โห
2 สัปดาห์
ไม่ใช่เราพูดโม้โอ้อวด
เลื่อนลอย
เดี๋ยวหาว่าแบบว่า
เลื่อนลอยนะมีงานวิจัยนะ
เวอร์ของเรานี่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเรานี่นะคะต้องมีใบนะคะออกมาใบวิจัยไม่ใช่สถาบันเดียวหลายสถาบันนะคะ
มีใบวิจัยนะ จำไม่
ถูกต้องค่ะ
กว่าเราจะแบบว่าทำผลิตภัณฑ์ออกมานะคะแต่ละตัวและสารสกัดเราไม่ได้ใส่แค่ตัวเดียว
ถูกต้อง
นะสารสกัดเราใส่เป็น10ตัว
ถูกต้องอันนี้
ถูก
รวมเข้าไปคือใส่จนกว่าที่แบบว่าเอ้ยพอแล้วแค่นี้มันเหมาะสมกับผิวหน้าของเราเหมาะกับร่างกายผิวพรรณของเราที่มันรับได้
ถือว่าเป็น ค่ะ ถูกต้อง
ไม่มีใส่น้อยลงไปหรือใส่
ค่ะ
อ๋อ
แค่โดดๆเพ
น้อยสะกดยังไงอ่ะ
น้อยไม่เอาไม่รู้จักน้อยไม่รู้จัก
นๆน้อยไม่เอาน้อย น้อยน้อยสะกดมอม้าสากอไก่ป่ะคะน้อยอ่ะ
นี่เพราะอะไรว่าเปิดออกมาเป็นวิญญาณลอยออกไปไม่มีแต่เบสอย่างเดียวใช้ไปยังไงก็ไม่เห็นผล
บางอันมีกลิ่นมีแต่กลิ่นคือแบบเปิดมาแบบอุ้ยหอมน่าใช้จังเลยอ่ะ
ได้แต่กลิ่นหอมหอมทาไปเหี่ยวเหมือนเดิมทาไปเหี่ยวเท่าเดิม
นี่ไงก็ลูกค้าของเราไงที่โทรมาปรึกษาในส่วนของ call center ต่างๆปรึกษาปุ๊บพี่ใช้ครีมนู่นนั่นนี่มามีหลายรายมากใช้มาแล้วไม่เห็นผลใช้มาเงินเสียไปตลอดเรื่อยเปื่อยแต่ยังไม่เห็นผลเลยแล้วที่สำคัญบางรายเนี่ยถึงกับหน้าพังมีปัญหาผิวหน้าจนต้องมาปรึกษาผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ได้ตัวช่วยตรงนี้ไปช่วย
ค่ะ
โอ้
นั่นเอง
ดีจังเลยนะ
นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก
แล้วใครที่ไปลองผิดมานะครับอย่าไปลองเลยเดินไปหลงทางตกคูตกเหวนะเยอะมากนะมากลับมาแล้วไม่ต้องไปดูไปเชื่อใครละมาเชื่อตรงนี้เพราะว่าตรงนี้นะครับให้รังสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์แล้วเป็นคนที่รักผิวนะครับทุกคนบนนี้นะเป็นคนที่รักผิวตัวเองกล้าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไหมกล้าลองไหมใช้ทุกวันไหมทุกวันนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่รักผิวแล้วนะครับ
ค่ะ
จงใช้เถอะครับจงเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราครอบครัวเราคนที่เรารักทุกคนใช้แล้วคุณไม่กล้าใช้เหรอครับ
อืม
ใช่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะเอาสเต็มเซลล์นี้นะคะไปกระชากความเด็กของคุณนะคะ ไปเติมเต็มนะคะเซลล์ที่มันตายๆแล้วนะคะ ผิวของคุณที่มันหย่อนคล้อยนะคะ ที่เขาชอบเรียกว่าอีแก่ อีแก่ อีแก่เนี่ยนะคะ ให้ความแก่ของคุณหายไปโดยสเต็มเซลล์ and พาสต้ากล่องนี้ค่ะ ราคาปกตินะคะ 7,200 บาทนะคะสำหรับสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดขนาดนี้และปริมาณที่เข้มข้นนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แต่นี่ราคาปกตินะคะ แต่พิเศษสุดค่ะ เหลือเพียงนะคะ 3,590 บาทเท่านั้นเองน้องแจ๊ดค่ะ
อืม แล้วยิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษยิ่งคุ้มเข้าไปอีก
คุ้มไหมคะ ถูกต้องคือปกติ 7,200เหลือ 3,590 นะคะ
ค่ะ
คือมันถูกมากอ่ะ
ถูกมาก
ถูกต้อง
คุณไปแบบถ้าปริมาณขนาดนี้แล้วเป็นสเต็มเซลล์ตัวนี้นะ คุณไปซื้อ counter brand ต้องไม่ต่ำกว่า
ถูกต้อง
30,000 ถูกไหม
ถูก
ถูกสิ
สาไม่ต่ำกว่า30,000ไม่มีทาง 30,000ขนาดวิตามินซีธรรมดายังหมื่นกว่าบาท
ใช่ไหม แพงมากเป็นหมื่นเลยใช่
หมื่นกว่าบาท20,000เลย อันนี้ของเรานี่โอ้โหสเต็มเซลล์อ่ะโอ้ตายแล้วคุณผู้ชม
ตัวที่ดีที่สุดในโลกนะ
ดีที่สุดในโลกนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นรีบโทรไปเลยนะคะที่ 02 ค่ะ 744 1000 เลยนะคะสำหรับสเต็มเซลล์ and พาสต้ากล่องนี้นะคะ เลิกแก่กันดีกว่าค่ะ กลับมาเป็นเด็กกลับมาเป็นหนุ่มกลับมาเป็นสาวกันดีกว่าโดยสเต็มเซลล์นี้ค่ะ
ค่ะ จ้ะเท่านั้นยังไม่พอจ้ะถ้าจะเอาสเต็มเซลล์อย่างเดียวก็ไปร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นก็ไม่ได้มีบางคนใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นไปปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีอาการปวดผื่นคันขึ้นมามีอาการแพ้ขึ้นมาอย่าไปใช้ร่วมค่ะคุณผู้ชมค่ะจะต้องให้เป็นหน้าที่ของนี่เลยกับ
ค่ะ
3 Day ตัวนี้เรียกได้ว่าเด็ดมาก
เขาเป็นคู่สีคู่เกินรักกันมากนะครับ
รักกันยังไงรักกันยังไงคู่เทพกับ
เขาดูดดื่มเป็นเพื่อน
สเต็มเซลล์รักยังไงดูดดื่มกันสิ
<laughs>
เป็นเพื่อนรักกันเลยเพราะว่าเขาต้อง
ค่ะ
ไม่เพราะว่า
มาด้วยกันไปด้วยกัน
นี่ด็อกเตอร์สเต็มเซลล์เนี่ยนะพอสมมุติว่าเราใช้ของเราอยู่ดีอย่างที่น้องแจ๊ดบอกไปใช้ไอ้ตัวที่เป็นสเตีย
จ้ะ เออ
ใช่
รอยด์เป็นตัวสเตียรอยด์เป็นยาที่กดอาการแล้วก็บ่อกว่าโอ้ทำไมหน้ายังเป็นผื่นก็เลิกหรือยังใช้แต่ของเราหรือเปล่าถ้าใช้แต่ของเราแล้วไม่หายเนี่ยมาเหยียบเลย
เออเออ ใช อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าคุณไปซื้อผลิตภัณฑ์น่ะคนขายเขาก็ต้องบอกอยู่แล้วว่า
ถูก ไม่ควร ใช่
ของเขาไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีมีแบบว่าปลอดภัยไม่มีประหลอดไม่มีอะไรใครจะมาบอ
ถูก
อ่า
กว่าของพี่เนี่ยใส่ประหลอดนะของพี่นี่ใส่ยางนั่นนะซื้อไปเลยน้องเขาจะมาบอกป่ะ
อืม อืม คือที่สังเกต
<laughs>
เขาก็ไม่บอก
ได้ง่ายๆคือหลายครั้งที่แจ๊จะ
ใช่ ใช่
สอบถามลูกค้าโดยตรงคือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนั้นๆแล้วเนี่ยอาการที่คุณสังเกตได้มันมีอะไรบ้างหน้าบางลงไหม
เออ
เส้นเลือดที่มันบางมันเห็นเส้นเลือดขึ้นไหมหน้ารู้สึกพอโดนแดดปุ๊บจะแดงได้ง่ายไหมถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำร้ายผิวหน้าแล้วไม่ใช่การบำรุงแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นการให้ความแข็งแรงกับผิวของเราโดยตรงไม่มีการกัดหน้าของเราทำให้หน้าของเราบางซึ่งเป็นการฆ่าหน้าของเราไม่มีอย่างแน่นอนเลยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้เท่านั้นที่จะช่วยคุณได้จริงๆเลย
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
สารสกัดตัวไหนที่ช่วยคะดร
ตัวนี้
ค่ะ
ใน 3 Day
นะครับ 3 Day นะครับ คุณสมบัติที่ดีของเขาก็คือเป็น
ค่ะ
whitening ตัวแม่เลยคือ White by whitening ตัวแม่ที่เขาก็ล่ำลือบนโลกนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าสามารถทำให้คุณขาวสว่างกระจ่างใสภายในช่วงค่ำคืน แต่ขณะเดียวกันไม่ใช่ยาหรือสารกัดผิวที่ไปทำลายเซลล์
ค่ะ
NMF คือ Natural Moisturizing Factor ซึ่งเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบผิวเราอยู่ปกติฟิล์มตัวนี้นะครับ
อืม
เวลาเราเจอสิ่งสกปรกสิ่งเขาเรียกว่าอะไรมาคุกคามผิวเรานะ
ค่ะ
จ้ะ
เขาก็จะปรับนะปรับสมดุล pH
คือเหมือนคอยกรองไอ้พวกบอกพวกฝุ่นต่างๆแสงแดดต่างๆที่มันจะมากระทบผิวหน้าของเราเนี่ยไอ้ตัวฟิล์มบนหน้าเนี้ยมันเขาจะคอยกรองไอ้
กออาเครื่องกรองอ่ะ ครับ
จ้ะ
พวกนั้นต่างๆแต่ถ้าเราเอาครีมที่มันเป็นยาหรืออะไรเงี้ยไปทำลายไอ้ฟิล์มหรือเนื้อหุ้มไอ้พวกที่มันหุ้มแบบคอยจะมาปกป้องไอ้มลพิษต่างๆเนี่ยให้มันหายไปเงี้ยทีนี้เวลาอะไรมันมาตกกระทบมันก็เข้าไปเต็มๆ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ความแก่ความเหี่ยวความ
ไม่มีอะไรมากองเลยนะพอมันเหี่ยวก็เหี่ยวเร็วเลยฝ้าเฟอก็ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นไปทำลายผิวคุณทำไมนะครับตัวนี้ไม่ทำลายผิวให้ผิวไวแสงหรือว่าไม่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ทำให้ผิวคุณบอบบางนะครับแต่เดียวกันเป็นตัวที่ทำให้คุณขาวเพราะเป็นการลดการสร้างเม็ดสีไม่ใช่การทำลายเม็ดสีตัวนี้เป็น
อืม อืม
whitening ตัวที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงว่าขาวอย่างปลอดภัย
จ้ะ
100% คุณสามารถใช้ได้ วันนี้พรุ่งนี้10 เดือน 10 ปี แล้วอีก 50 ปีอย่างปลอดภัยนะครับตัวนี้เขาว่ามาคู่กันเลย
อืม
คุณอยากคุณส้มๆอยู่ป้าบคุณอยากจะเขาเรียกว่าผิวศพเป็นผิวใสขึ้นมานะ
จะผิวสดไปผิวใสนะ
ตัวนี้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่เขาบอกว่าใช้คู่กันคุณจะเห็นผล ทั้งเด็กด้วยใสด้วยขาวด้วยคนไทยนะครับเขาบอกว่าเป็นคนที่เขาบอกคนที่ผิวขาวผิวใสจะเป็นคนที่แบบว่าหนึ่งสุขภาพผิวที่ดีเป็น
ใช่
อืม
ได้รับการว่าคนนี้หน้าคบหน้ามองหน้าคือเขาเป็นเขาเรียกว่า
อืม
หน้าเด้ง
ความคิดเป็น
เป็นคนคัดสรรสิ่งด
นะ
จิตวิทยา
ีๆ
คือใครๆนะใครๆก็ถ้าพี่มีเพื่อนในกลุ่มหรืออะไรนะพี่ก็อยากให้เพื่อนแต่ละคนมองไปนี่ก็สวยนี่ก็สวยนี่
อืม เออเออเออ
แต่มาแบบนั่งหน้าดำสิวฝ้านั่งแบบอมทุกข์ก็นั่งแบบ
จะต้องรีบสะกิดเขาหน่อยใช่ไหม
หันไปแล้วแบบ ฉันจะไม่เอาหนูไม่ได้ฉันจะรีบโยนให้ใช้เลยเหรอแกไปโมหน้าใหม่เลยทีเดียวนะไม่ได้เลยมันต้อง
ปรับด่วนเลยนะ
ใช่แบบว่ามันต้องสวยอะคนเรามันเพื่อสง่าราศีนะคะเงินทองมันจะได้เข้ามาหน้าอมทุกข์อย่างนั้นไม่เอานะคะฉะนั้นเอาคู่นี้ไปเลยนะคะคู่เทพของเรานี่เลยนะคะ
สั่งหาย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Stem Cell and Placenta แล้วก็ 3 Day Special Nano Glow Serum หรือเรามี nickname นะคะอีกชื่อหนึ่งว่าครีมจับผิดไม่ได้นะคะจับผิดไม่ได้ยังไงนี่ก็คือเวลาถ้าคุณเป็นสาวแบบว่าหนุ่มสาวเขาใช้คำว่าหนุ่มสาวเพราะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อือหือ
หนุ่มสาวสังคมหนุ่มสาวชอบปาร์ตี้นอนดึกนะคะคุณเอา 3 Day Special Nano Glow Serum นี่นะคะทาทั่วหน้าแล้วก็รอบดวงตาทาหมดเลยคือทาได้หมดเลยรอบหมดเลยนะคะแล้วคุณไปนอนตื่นเช้ามาคุณจะเห็นเลยว่าไอ้ใต้ตาที่มันหมองๆคล้ำที่เรานอนดึกเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะไม่คล้ำ
ค่ะ
มันจะไม่เป็นแพนด้ามันจะขาวกระจ่างใสและริ้วรอยเนี่ยมันจะหายไปอย่างได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวปลอดภัยไม่ระคายเคืองผลิตภัณฑ์บางตัวยังต้องเว้นรอบมุมฝีปากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นเพราะเคมีไง
เว้นรอบดวงตา เพราะว่ามันเป็นนี่ไงเดี๋ยวมันเข้าตรงเข้าตาหรือมันเป็นเพราะว่า
ค่ะ
บริเวณใต้ตามันเป็น
ด้วยความที่รุนแรง
บอบบางนะคะฉะนั้นของเราอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเขาบอกว่าดรบอกเสมอเลยว่ามันแบบประสิทธิภาพมันเทียบเท่ายา
อืม อืม
แต่มันไม่ใช่ยาเลยมันเป็นเครื่องสำอางนะคะฉะนั้นคุณใช้ได้เลยค่ะคุณปลอดภัยแน่นอนเลยทีเดียวกับคู่นี้นะคะราคาปกตินะคะ
ค่ะ
11,190 บาทค่ะพิเศษสุดค่ะเหลือเท่าไหร่คะน้องแจ๊สจำได้ไหมคะ 5,580 บาทเท่านั้นเองนะคะคุ้มไหม
คุ้มมาก
คุ้มมากเลยนะคะถ้าเป็น VIP Member Card ของเรานะคะก็ปกติเราแถมอันนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้เลยอ่ะมาแถม3 ชิ้นเลยวันนี้อ่ะนะคะ
นี่ HiSkin ค่ะ อู้นี่แถม 3ชิ้นเลยเหรอคะ
มาปรับโครงสร้างมาปรับโครงสร้างผิว
อ่ะสำคัญ
ค่ะ
สำคัญมากนะคะอ่ะปรับโครงสร้างผิว
ไม่ปรับได้ไหมไม่ปรับได้ไหมผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยสมรภูมิรบเยอะแยะมากมาย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องปรับค่ะต้องปรับโครงสร้างก่อนค่ะโครงสร้างผิวสำคัญไปที่ไหนเขาไม่บอกให้คุณปรับหรอกเขาสักแต่ขาย
ค่ะ อืมให้ใช้เลย
ตัวนี้บอกว่าปรับโครงสร้างผิวก่อนนะคะ
ใช่
ค่ะ
3ตัวนี้ก่อนอ่ะทีนี้คู่เทพซื้อคู่เทพก็แถมตัวนี้เลยค่ะแถมตัวนี้แถมเซตนี้เลยยังไม่หมดนะดรแถม
โอ้โห
HiSkin เซตแล้วยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
ยังมีอีกนะคะเอาโทนเนอร์ไปเช็ดอีก
อันไหนคะ
โทนเนอร์
สีอะไรครับชมพูหรือว่าสี
จะเอาอะไรก็ได้จะเลือกรสก็ได้หรือจะเลือก
เลือกเอานะ
โทนเนอ
ทนนะ
ร์ชมพูก็ได้หรือว่าโทนเนอร์
เขียว
เขียว
เขียวก็ได้
ก็ได้ก็คือสี
ค่ะ
ไข่มุก
เขียวก็คือเป็น เช็ดความแก่
ชาเขียว
นะคะสีชมพูก็คือเช็ดสิวฝ้ากระทำให้ขาวขึ้นนะคะสีชมพูไอ้สีเขียวที่มันรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นแก่ๆมันคล้อยมันไม่ตึงกระชับก็ไปเช็ดกันให้ความแก่มันหายไปให้กลับมาตึงกระชับนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ส่วนตัว rose toner ก็สิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำต่างๆรอยหมองคล้ำต่างๆก็จะกระเด็นกระดอนหายไปเลือกเอานะคะ
อืม
ซื้อคู่เทพ
ค่ะ
แถมตัวนี้ปรับโครงสร้างผิวเซ็ตใหญ่มูลค่า 9,200 แล้วยังแถมโทนเนอร์เลือกเอา1 ชิ้นนะคะ
เลือกเอาว่าจะเอา rose toner หรือว่าเอาเป็นไข่มุกชาเขียวนะคะอันนี้นะคะโทนเนอร์นะคะมิราเคิลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เลือกเอาเลยนะคะคุ้มมาก
แล้วยังไม่หมด
จ้ะ
อะไรคะ
รับกระเป๋าแพรวสุหรูอีก1 ใบ
ยังจะให้อีก
ว้
เหรอคะ
10 ชุดเท่านั้น
าว
ได้ member ตั้งหนึ่งใบไหมคะ
ได้ member อีกค่ะ member อีก1 ใบนะ
เล
member
คะ
ิศ
อีกหนึ่งใบเลิศมาก
อ่ะทีนี้มาดูตัวแถมสิมันแถมมันไม่ดีหรือเปล่าถึงแถม
ค่ะ ช่วยอะไรเออเออ
โอ้
สุดยอด
ตัว
โห
แล้วปรับโครงสร้างผิวนี่สุดยอดแล้วต้องปรับก่อน
นี้เป็นตัว
มาเดี๋ยวหนูช่วยถือให้ค่ะทีมา
พื้นฐานตัวดั้งเดิมเป็นตัวรากฐานของผิวเลยนะครับถ้าร่างกายคุณมีของสกปรกนะครับในร่างกายคุณทุกวัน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 คุณไม่รู้จักล้างเอาท่อของเสียออกไปในร่างกายคุณผิวคุณจะดีได้ยังไงเพราะฉะนั้นชุดแรกเลยนะครับจำเป็นนำเหนอมากนะครับตัวนี้ทำไมถึงบอกนำเสนอเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวล้างสารพิษนะครับขยะเอาขยะออกไปจากร่างกายก่อนคุณไปใช้ของยาเคมีพวกสเตียรอยด์สารประหลอดหรือว่าสารตกค้างต่างๆใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงถ้าคุณยังมีอยู่คุณใช้ครีมอะไรไปก็ยังไม่ดีหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพิษคุณยังมีอยู่สารในร่างกายคุณได้
อืม